กราบงามๆสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับสาวไทยเขินในช่องน้องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องหอมหนุ่มก็จะพามาดู การอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรเทเสา หล่อคานนะที่เชียงตุงแต่ที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะจะมารู้ว่าที่เชียงตุงเขาทำกันยังไงนะคะหล่อคานบ้านนะคะ <laughs> โอเคค่ะไปชมกันเลย นี่นะคะทุกคน
เอาเสือใส่อ่ะ
เขากำลัง
อันนี้
จะสูนปูนนะคะปูนซีเมนต์
ใส่ขามเรื่องวะ
ที่เชียงตุงมันเรียกว่าปูน เขาเทหล่อคานจะเทคานนะคะทุกคน
ชุดหนึ่ง ตอนฟอร์มันใส่เยอะ
ยอมล่องเหรอ
เดี๋ยวล้อมา
ที่ผมหายไป ที่ผมหาย
ที่ผมหาย
ที่มันเป็นท้องอ่ะ
นี่นะคะจะทำ10กระสอบก่อนนะคะ ไข่
ใช่ใช่แค่ห่างกันที่กำ
ไข่ไว้ให้การเนี่ยเดี๋ยวสลัดลง นี่คือสร้างใหญ่
เสียงสุดๆเป็นท่าสุดๆเที่ยวเลย
มีการผสมนะคะ นี่นะคะเขาจะหล่อคานในนี้นะจะเอามาหล่อในนี้ ว้าว โอ้ข้างหลังก็มี จะทำสองที่โอ้ยังไม่เห็นแล้วเนี่ยเพิ่งเห็น ทำสองที่นะคะข้างหลังก็จะโซนิก
โอ้นำผมก็ได้สายนี่
ไปเอาฮอนด้าวิสัน
นี่ข้างหลังบ้านนะ
ที่ไป
02ตีกันเนี่ยเนาะ
โอ้จะมาขายก็หนูซื้อก้อนนะ
ขายเอาหมดเสร็จก้อนนี่กับหางดี
สองมือทางไหน
เก็บมึงหนวกก็เลยนี่
สองมือตัวลงอ่ะ ลง YouTube อ่ะ
เดี๋ยวไม่เฉียวเราเนี่ย
แถว
มีของคู่เนี่ย
แถวปะพ้องมาเสียงอ่ะ
อารมณ์ผู้หญิงเฮ็ดที่ดูเนี่ย
ใจเนี่ย นี่คือดินขอนะคะดินขอบ้านเก่า ที่รื้อออกมานะคะ ไปดูอีกว่าเขาทำอะไรอีก จะเอาหินเล็กๆมาใส่อีกนะ <laughs> น้ำบ่ออิฐ มีน้ำบ่ออิฐแล้วก็มีน้ำบ่อตักด้วยนะคะ นี่เอาหินมาใส่อีก โอ้เนี่ย <laughs> มีสวนหน้าบ้านด้วยนะ อีกหน่อยก็จะ อะไรอะเรียกว่าอะไรอะ พัน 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 แปดนี่ ล้มหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ <laughs> โอ้มีอะไรเนี่ย มีดอกไม้ด้วย โอ๊ย พันต้นไม้กำไทยว่าเต็มผู้นอ นะคะเขาในบ้าน ที่ในหลุมนี้เขาจะเอาดินมาใส่อีกนะ ที่ในหลุมนี้นะคะ โอ้ นี่นะคะทุกคนเขาจะ ทำขุมแล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ
แล้ว
เป็นหลุม
เขาเป็นผู้หญิงวะ ตามเมื่อเนี่ย
นะคะ
ของหันย้อนหลายอยู่เถอะ ที่ว่าเขาไม่อะไร
นี่นะเขาจะเอาหินใส่อีกนะ
ไม่ใจใจเลี้ยงมันนี่ มันก็เขาใจจากเขาใจแค่ไงไม่หามาเลย มันไปสวนแล้วนี่
เอาหินจากน้ำใส่ อ๋อนี่แรกไม่ได้ใส่ประตูมันเนี่ย แรกเนี่ย
ที่ไว้เทปืนมันเลยนั่นแหละ
อ๋อเอากล้องไว้กะ
ของไว้ตันเอาไปเดี๋ยวที่ไว้ชัน
อ๋อ ไปตันเนาะ นี่นะคะแรกที่เหล็กที่ใส่นี่นะ
โอ้ มันอยู่เหนือมันดอกจอกเนี่ยกูมันมา
เขาจะ <laughs>
อีฉันเนี่ยลองตั้งกูเนี่ย
เทปื้นเทปื้น เทปื้นเทปื้นกำไทยแบบจะมือเนาะ
ที่ปืนนั่นน่ะเนี่ยเป็นกำไทยกัน
อ๋อเทปื้นนะ
อันนี้ใช้เทคานไงเดียว
<laughs> อ๋อแต่เรื่องเทคาน
ใช้คานหน่อยนะ
ธรรมชาติแทบแก้ว่าเอาควันแทบแก้นี่ <laughs> เอาคนทำเองนะคะไม่เอาเข่งสวนนะคะ เนี่ยผสมปูนก็ พลังข้าวเหนียวทำ <laughs> นี่นะคะทุกคนเขากำลังจะเทแล้ว
เอามาตามตัวนี้ก็เลยเขาเนี่ย
ตัดตาคุณไง
มันยายเขียว
กินตามไหม
จับตาหน่อยอ่ะ
อ๋อ ได้ เป็นก็ตักโก้เนอะ เนี่ยนะเป็นปุ่นเลี้ยวเลี้ยวนี่
นี่นะผสม
เอา มันถึงปื้นดีๆ
ได้ เจ้าสารออกแต่มันจาน
เอาปุงเขาขับตั้งนะ ยกขึ้นมือตั้งในตั้งโค
มาเชียมาอยู่นี่กู ขับปุ้ง
แม่ไปอยู่อ่ะ
น้องออกอะไรนะ
เบอร์
เจ้าปุ้งอยู่นี่นะ โอเคปุ้งอยู่นี่
เนี่ยกำลังจะเทคานเสาโอ้ใส่
ไปหินขึ้นมาก็
เอาแก๊บแก๊บซ่อนกันไว้ก็ให้เป็นโยงยกคามาก็
ข้าเตาบางหินกันมา
เมย์ก็ช่วยเลยนะ
เตาตีนี้ไม่เตาปุ๊บเตาตีนี้ นี่มันเขียวมาเท้านะ นี่นั่นนะ
เนี่ยเอาไปเทข้างในนะ
เนี่ย
นี่นะขนมจะเข้าไปดู ข้างในนะจะไปยังไงต้องก้มโผล่ไปนะคะทุกคนว้าว้าว้า เนี่ยไม้เนี่ย โอ้
ตั้งมาสูงเป็นตัวตั้งนี้
เนี่ยก็จะเท
แค่นี้นะ
นี่ไปสร้างไปสร้าง
ย
ยาเหมือนยาเหมือนต้องกินกันตายด้วย
ของเหมือนหาวเลยอะไรเป็นนี่การข้านอะไร
ยาเหมือนหาเลยยาเนี่ยลูกเสียเลย
ยิ้ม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 ไปเลยยิ้มยิ้มไปเลย
ยุ่งมีแค่นี้เนอะถ้ายาเหมือนหาเนี่ย
ยิ้มยิ้มไปอ่ะ
เขาการมันยังเปี่ยวด้วยแค่นี้เนอะ จะมา
หา เป็นเรื่องไงอ่ะ
ยาเหมือนกันหากันที่แบบที่ข้างเนี่ย
มาอยู่ที่สูงถ่าย นี่นะคะทุกคน ก็จะมาเท ครึ่ง เขาเรียกว่าอะไรต่างบ้านต่างนั่นแหละค่ะมันก็ไม่ถูก โอ้ ทางนู้นเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วมาที่นี่อีก ช่วยกันไม่ต้องทำหนูก็ช่วย พ่อก็ช่วย โอเคนี่นะคะทุกคนเนี่ยยายมาเที่ยวหายายในหมู่บ้านนะคะ อุ้ยผมเป็นสีทองเลยอะ
บ่มาอุปเดียวนี่เนาะ
ค่ะเลย เอายายมาเป็นข้อ มารู้ว่าอะไรอยู่กับหือ
นะ
อายุอะไรกับหือ อายุ
เอาคิดได้อยู่จ้ะ
โอ้ยยายบอกว่าได้90
90
ปี
ก็คิดไม่ได้อยู่จ้ะ
อ๋อ 90เนาะ
โอ้
อัน
ยังแข็งแรงอยู่เลยเดินมาเที่ยวบ้านอยู่เลย
อีที่บัวนี่ได้อยู่95ว่า
โอ
อ๋อ 95เนาะอ๋อ
้
อีปีดมันเดียวนี่ได้98ว่า
อ๋อ
แม่เท่านี้ได้คือของมัว
90 ปลาย
แต่ตานี่มี
อ๋อ
กะ
อยู่
อ๋อ
อืม
มีไผต้อย
อ๋อ <chuckles>
เดี๋ยวนี้เด้อกะ
โอ้ดูสิ
จาก ไงใส่ก้อนเนาะ
ยายเขาแข็งแรงอยู่นะคะยัง
จ้างก็ดักใส่เนาะ
เที่ยวในรอบหมู่บ้านไล่อยู่เลยเพราะว่ายายเขาก็เก่งมากแล้วนะคะ
กำลังขี้บุ้งด้วย เหมือน ถึงเรียกมือมันเฮียง
ที่ไปที่ไหน ที่ปอกเฮือน่ะ ที่เมื่อเฮือน่ะ
ปอยาวเนาะ
เออปอยอ่ะ
ปอยาวกว่าเมื่อ
เมื่อเฮือน่ะ
เอาใบมะขาม
อ๋ออันนี้นะไปเก็บใบมะขามมานะคะ ยายกำลังจะกลับบ้านเมื่อไม่เรียนนะ อ๋อยายบอกว่าไม่เรียนแล้วจะกลับบ้านแล้ว
หูก่อนลงนั่งนั่งเลย
อ๋อ
ปากกลมลิ้นนั่งเมื่อยหรอ
<chuckles>
หนุ่มได้เนาะ
เออเจ๊ ยายบอกว่าพังแบบ พังไม่ค่อยได้ยินนะคะเพราะว่า
ได้อะเนาะ
อะไรอะไร <laughs> ไม่ได้ไรเนย
ป้า ป้าป่าหัวก็เขายินเห็น
เออ
เขาป่าหัวที่ป้านี่มันยินว่า
เออ <chuckles> นี่ค่ะยายกลับบ้านแล้ว <chuckles> แข็งแรงมากเลยเนี่ยยังเดินแอว แถวบ้านอยู่เลย อันนี้คือต้นมะก๊อนะคะ
เดิน เดินดีอยู่เนาะเดินไปเดิน
ต้นมะเกาะ ไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหมที่เชียงตุงเขากินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลยค่ะก็เขาจะเอาลงตอน ออกพรรษานี่นะคะ
ทำบ้านเดียวเนาะก็ไปดักนอน
ก็พอกินได้แล้วค่ะเพราะว่าจะรู้ก่อนว่าจะเอา ลงวันไหนเนาะ
ที่มาเอาไปขึ้นหน่อยจ้ะ
เนี่ยเป็นลูกๆสีฟ้าแบบกำๆไหมอ่ะ
จ้ะ มีของขาด
ค่ะน้องหอมหนุ่มก็จะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะก็ถ้าชอบคลิปน้องหอมหนุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายหรือว่าตาตาที่เชียงตุง <chuckles> บ๊ายบายค่ะ